การตอบกลับจากศูนย์ควบคุมทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตกใจจนไม่รู้จะพูดอะไรและในขณะเดียวกันเพื่อนร่วมงานที่ได้รับข่าวก็ส่งข้อความแสดงความยินดีมาอย่างรวดเร็ว
What's up?
Bro,
Yo.
grow a pair of balls, run him for everything, and cite him if you can.
Confirm.
Bro, be a fucking legend, bro.
ภาพเหตุการณ์ถัดไปนั้นน่าสนใจมากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการปิดเสียงของวิดีโอการบังคับใช้กฎหมายทันทีและบทสนทนายาวนานถึงเก้านาทีกลายเป็นปริศนาซึ่งก็เป็นการตั้งคำถามที่ยังไม่มีคำตอบและสร้างความตึงเครียดในเหตุการณ์นี้ขึ้นมาหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้กรอกใบสั่งปรับและยื่นให้ลารีพร้อมทั้งอธิบายเหตุผลในการออกใบสั่งปรับอาจเพราะเขากลัวว่าจะพูดอะไรผิดไปและทำให้ตัวเองตกที่นั่งลำบากโชคดีที่ลารีไม่ได้สร้างปัญหาแต่เขาก็ได้เซ็นชื่อในใบสั่งปรับแล้วขับรถออกไป อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าประหลาดใจคือสมาชิกสภาของกลานาอีได้ออกมาชี้แจงว่ากฎหมายจราจรก็ต้องปฏิบัติตามกันทุกคนไม่ว่าจะเป็นมหาเศรษฐีหรือลูกจ้างก็ต้องเคารพกฎหมายนั้นเหมือนกันแต่เพียงแค่สองเดือนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่หยุดลารีประกาศลาออกจากงานอย่างเป็นทางการสาเหตุของการลาออกยังคงเป็นปริศนาอยู่จนถึงทุกวันนี้ หลายคนในโลกออนไลน์ต่างคาดเดากันว่าสาเหตุที่ทำให้เจ้าหน้าที่ลาออกน่าจะมาจากเหตุการณ์ในวิดีโอการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่มีเสียงซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาภายในกระทรวงตำรวจแต่ลารีกลับไม่ได้ถือสาหาความกับเหตุการณ์นี้เลยกลับกันหลังจากนั้นเพียงหนึ่งปีเขาก็ใช้เงินจำนวนมหาศาลสนับสนุนการทำงานของตำรวจโดยเขามอบทุนในการสนับสนุนกล้องติดตัวตำรวจและกล้องในรถตำรวจพร้อมทั้งเชื่อมต่อข้อมูลกับบริษัทอาร์เคอร์ของเขาเพื่อให้ตำรวจสามารถให้บริการได้ดีขึ้น